Bonjour ค่ะ ça va วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการบอกรสชาติของอาหารเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ อร่อยไม่อร่อย หวาน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ขม ในภาษาฝรั่งเศสพูดยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จัก adjective ที่ใช้อธิบายอาหารกันก่อนค่ะ ถ้าอาหารนั้นอร่อยนะคะ เราจะใช้คำว่า bon bon ที่แปลว่าดีมาอธิบายค่ะ ตรงกันข้ามกับ bon ก็คือ mauvais mauvais ใช่ไหมคะ bon แปลว่าอร่อย mauvais ก็คือไม่อร่อยนั่นเองค่ะ ถัดไปเรามาเรียนรู้จักรสชาติกันบ้าง รสชาติแรกเลยนะคะก็คือ หวาน หวานเราจะใช้คำว่า sucré sucré แปลว่าหวาน จำคู่กับคำว่า sucre ที่แปลว่าน้ำตาลนะคะ sucre น้ำตาล sucré แปลว่าหวานค่ะ แล้วก็จะมีเค็มใช่ไหมคะ เค็มจะใช้คำว่า salé salé แปลว่าเค็มค่ะ จำคู่กับคำว่า sel ที่แปลว่าเกลือนะคะ salé เค็มค่ะ ถัดไปขมกันบ้าง ขมเนี่ยจะใช้คำว่า amer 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 อันนี้จะแปลว่าขมนะคะ ตัวถัดไปก็คือ เปรี้ยวใช่ไหมคะ เปรี้ยวเนี่ยง่ายมากๆเลย คล้ายภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า acide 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 แปลว่าเปรี้ยวค่ะ แล้วก็แน่นอนในอาหารไทยเนี่ยจะมีอีกรสชาติหนึ่งที่เราได้ใช้บ่อยมากๆเลยก็คือ เผ็ดใช่ไหมคะ เผ็ดจะใช้คำว่า épicé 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 ก็คือเผ็ดนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็สามารถใช้อธิบายอาหารได้ค่ะ โดยที่โครงสร้างที่เราได้ใช้เป็นพื้นฐานเลยเนี่ยก็คือจะใช้คู่กับคำว่า c'est นั่นเองค่ะ c'est บวกกับ adjectif ที่เป็นรูปเอกพจน์ เพศชายเท่านั้นนะคะ ถ้าใครยังจำโครงสร้างนี้ไม่ได้ไปทบทวนกันได้เนี่ยโมใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ c'est บวกกับ adjectif สมมุติว่าเราจะบอกว่าอาหารจานนี้หวาน เราก็สามารถพูดได้เลยว่า c'est sucré c'est sucré มันหวานใช่ไหมคะ ก็จะแปลว่ามันหวาน ถ้าเค็มก็ c'est salé c'est salé ขมก็ c'est amer c'est amer เปรี้ยวก็จะเป็น c'est acide c'est acide หรือว่าจะเป็นเผ็ด c'est épicé c'est épicé ถัดไปก็จะมีอร่อยกับไม่อร่อย สามารถพูดได้เลยว่า c'est bon c'est mauvais c'est bon c'est mauvais ซึ่งโครงสร้างนี้แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นคำถามโดยการทำเสียงสูงขึ้นด้านหลังเนี่ยก็ได้เลย สมมติว่าอยากจะถามว่ามันหวานไหม เราก็จะบอกได้เลยว่า c'est sucré c'est sucré หวานไหม หรือว่าขมไหม c'est amer c'est amer เสียงสูงขึ้นด้านหลังเป็นคำถามได้เลยค่ะ และแน่นอนว่าเราก็จะสามารถใส่คำขยายเข้าไปได้ว่า หวานมาก หวานเกินไป หวานพอประมาณ หรือหวานนิดหน่อย โดยเราจะใช้คำว่าอันแรกเลยนะคะ นิดหน่อยก็คือ Un peu c'est un peu sucré มันหวานนิดหน่อย un peu un peu ถ้าเราจะบอกว่าพอประมาณนะคะ คือมันพอดีแล้วเนี่ยจะใช้คำว่า assez ค่ะ assez อันนี้เราก็เคยได้เห็นไปแล้วนะคะ สมมุติจะบอกว่ามันเค็มพอดีแล้ว สามารถพูดได้เลยว่า c'est assez salé c'est assez salé เค็มพอดีนะคะ ไม่เค็มมากหรือน้อยเกินไป ถ้าคำว่ามากเนี่ย เราจะใช้คำว่า très très ใช่ไหมคะ คำนี้เรารู้จักกันแน่นอน ถ้าบอกว่า c'est très épicé c'est très épicé ก็คือเผ็ดมาก เผ็ดมากๆนะคะ แล้วก็ขั้นสูงไปกว่านี้ก็คือคำว่า trop นั่นเอง trop ที่แปลว่ามากเกินไปค่ะ ถ้าสมมติว่าเราชิมอาหารแล้วจะบอกว่ามันเค็มเกินไปเนี่ย เราก็สามารถพูดได้เลยว่า c'est trop salé c'est trop salé มันเค็มเกินไปค่ะ ใช้คำว่า trop เห็นไหมคะว่าคำขยายทั้งหมดเนี่ยจะวางไว้ระหว่าง c'est แล้วก็คำ adjectif นะคะ จะมี c'est คำขยายแล้วก็ตามด้วย adjectif นั่นเองค่ะ แล้วถ้าสมมติว่ามันมี 2 รสชาติในจานอาหารนั้น เราจะสามารถใช้คำว่าอะไรคะ เราก็ใช้คำว่า et ที่แปลว่าและมาเชื่อมได้เลยค่ะ สมมติว่าถ้าโมจะบอกว่ามันทั้งหวานและเปรี้ยวใช่ไหมคะ ก็สามารถพูดได้เลยว่า c'est sucré et acide c'est sucré et acide และแน่นอนว่าเราก็สามารถใส่คำขยายเข้าไปได้นะคะ ถ้าโมจะบอกว่ามันหวานมากและเปรี้ยวนิดหน่อย เราก็สามารถพูดได้ว่า c'est très sucré et un peu acide มันหวานมากๆ ใช้ très แล้วก็ un peu ที่แปลว่านิดหน่อย ขยาย acide นั่นเองค่ะ เราสามารถใช้ในรูปปฏิเสธได้ เราสามารถบอกว่ามันไม่หวาน ปฏิเสธก็ง่ายมากๆ เปลี่ยนจาก c'est เป็น ce n'est pas ce n'est pas ตามด้วย adjectif นั่นเองค่ะ ce n'est pas พูดเร็วๆนะคะ คนฝรั่งเศสก็จะพูดว่า c'est pas c'est pas นะคะคำว่า ne เนี่ยเขาจะละหายไปเลยค่ะ จะบอกว่าไม่หวาน c'est pas sucré ไม่ขม c'est pas amer อย่างนี้ได้เลยค่ะ c'est pas c'est pas แล้วก็ใช้คำขยายได้เช่นกันค่ะ ไม่หวานมาก ce n'est pas très sucré c'est pas très sucré มันไม่หวานมาก ง่ายใช่ไหมคะ วางคำขยายไว้ระหว่าง ce n'est pas แล้วก็ adjectif นะคะ ก็คืออยู่ติดกับ adjectif นั่นเองค่ะจำง่ายๆเลย แค่นี้เราก็ได้หลายประโยคแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะไปนะคะ อีกรสชาติหนึ่งที่เราได้พูดบ่อยๆ ก็คือคำว่าจืดใช่ไหมคะ จืดแบบว่าไม่มีรสชาติเนี่ย คนฝรั่งเศสจะพูดว่า il n'y a pas de goût il n'y a pas de goût ก็คือไม่มีรสชาติคำว่า goût เนี่ยแปลว่ารสชาตินะคะ il n'y a pas de goût เขาจะพูดเร็วๆเลยนะคะ ก็คือละ ne แล้วก็คำว่า de เนี่ยก็จะค่อยค่อนข้างหายไปค่ะ il n'y a pas de goût il n'y a pas de goût ก็คือไม่ค่อยมีรสชาติหรือว่าจืดนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้มาเรียนรู้วิธีการบอกว่าอร่อย ไม่อร่อย หวาน เปรี้ยว เค็ม ขม เผ็ด แล้วก็จืดเพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะ สามารถนำไปใช้กันได้เลยค่ะ ถ้ามีหัวข้อไหนที่สนใจอยากจะให้โมสอนเพิ่มเติมก็สามารถเขียนบอกโมได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้นะคะ มาเรียนภาษาฝรั่งเศสกับโมกันค่ะ Merci d'être là. À bientôt.